สวัสดีครับ วันนี้ผมกำลังจะมาทำคลิปให้ดู เกี่ยวกับเรื่องประโยชน์ของการดื่มน้ำนะฮะคำถามแรกเลยที่อยากจะถามก็คือว่าสังเกตไหมครับว่าส่วนใหญ่เวลาคนที่เขามีอาการโรคหัวใจกำเริบเนี่ยมักจะกำเริบตอนเช้ามืดตอนตื่นเช้านะฮะ สาเหตุหนึ่งที่ผมได้ศึกษาและเข้าใจมาก็คือว่า สังเกตไหมครับว่าเวลาเรานอนเนี่ย กลางคืนเนี่ยเราสูญเสียน้ำไปแค่ไหน เคยลองเอากระจกมาวางหน้าจมูกเราใต้จมูกเราเนี่ยช่วงที่เราหายใจปกตินะฮะ เราจะเห็นไอน้ำอยู่ตรงนั้นใช่ไหมฮะลองคิดดูสิครับว่าตลอดทั้งคืนเนี่ย หกถึงแปด ชั่วโมงที่เรานอนเนี่ยเราสูญเสียน้ำแค่ไหนนะครับ มีกรณีศึกษาที่ผมเคยอ่านเจอเขาบอกว่าเราสูญเสียน้ำประมาณครึ่งลิตรถึงหนึ่งลิตรขึ้นอยู่กับน้ำหนักตัวนะครับ เกิดอะไรขึ้นพอเราสูญเสียน้ำขนาดนี้เนี่ย น้ำที่เราสูญเสียด้วยส่วนหนึ่งก็คือในหลอดเลือดนะครับหลอดเลือดเนี่ยพอขาดน้ำมันก็จะเข้มข้นขึ้นตอนเช้าเวลาคนตื่นนอนตอนเช้าเนี่ยที่มีอาการ heart attack เพราะว่าเลือดพอมันเข้มข้นแล้วเราตื่นเสร็จปุ๊บ มัน jerk พอมัน jerk เสร็จปุ๊บ ก็เลยเกิดการสะดุดของการเต้นของหัวใจนะฮะแล้วก็บางทีบางคนมีลิ่มเลือดมีอะไรเป็นต้นทุนอยู่แล้วเนี่ยหรือว่ามีคอเลสเตอรอลหรือมีไขมันไปอุดตันอยู่แล้วเนี่ยมันเลยทำให้เหมือนกับว่าทำงานผิดปกติเพราะว่าเส้นเลือดมันข้นนะฮะเลือดมันข้นนะครับทีนี้ผมก็เคยไปอ่านเจอศึกษาของ เอ่อญี่ปุ่นนะฮะ เขาพูดได้น่าสนใจผมก็เลยเอาหลายๆอย่างมารวมกันนะครับสิ่งที่ผมอยากแนะนำลองไปพิสูจน์ดูนะฮะอย่าเพิ่งรีบเชื่อลองไปพิสูจน์ดูก็คือว่า ผมแนะนำว่าตอนกลางคืนเนี่ยให้เรามีกระบอกน้ำทำน้ำไว้ประมาณหนึ่งลิตรอันนี้เป็นของภรรยาผมเพราะว่าของผมหมดแล้วนะฮะ ในน้ำหนึ่งลิตรเนี่ยแนะนำว่าให้หยดอุทัยทิพย์ไปประมาณสัก สี่ถึงห้า หยดนะครับถ้าเราไปอ่านเนี่ยอุทัยทิพย์เนี่ยเขาจะมีสรรพคุณก็คือมี สมุนไพรหลายอย่างหนึ่งในนั้นก็คือเพิ่มความชุ่มชื่นความชุ่มชื้นให้กับลดความกระหายน้ำนะครับหยดไปบางคนอาจจะไม่ชอบกลิ่นทนนิดนึงนะฮะถามดื่มไปดื่มไปเดี๋ยวอาจจะ ชินไปเองนะฮะ ข้อดีอีกข้อหนึ่งที่ผมทำก็คือว่าผมจะบีบมะนาวนะครับใส่ในน้ำแล้วก็ทิ้งเปลือกเข้าไปด้วยอันนี้คือทำตั้งแต่ตอนกลางคืนเลยแล้วก็วางไว้ข้างเตียงหัวเตียงนะฮะ ถามว่าประโยชน์ของการบีบมะนาวคืออะไรครับมะนาวเนี่ยจะมีสองอย่าง ความเปรี้ยวของมะนาวเนี่ยมันจะมีวิตามินซีทำให้เวลาตื่นตอนตอนเช้าเวลาดื่มเนี่ยเราจะเกิดความชุ่มชื่นนะครับและเป็นการเติมวิตามินซีแบบธรรมชาติด้วยนะฮะ ความขมของเปลือกเนี่ย ก็คือมันมีความเป็นด่างนะครับ มีศึกมีกรณีศึกษาของญี่ปุ่นนี่แหละที่ผมเคยเจอนะครับผมหาคลิปไม่เจอแล้วแต่ว่า ทดลองมาได้ช่วงหนึ่งนะครับก็คือว่า เคยสังเกตไหมครับว่าเขาบอกว่าให้ดื่มน้ำด่างคนที่ไปมาเป็นมะเร็งหรือว่าไปศึกษาไปไปรักษาเกี่ยวกับโรคมะเร็งเนี่ย เขาจะให้ดื่มน้ำที่มีความเป็นด่างเพราะอะไรครับความเป็นกรดเนี่ยจะไปกระตุ้นเซลล์มะเร็งนะครับลองสังเกตได้นะฮะ เอ่อ วัวควายเนี่ยเวลา อาหารที่วัวควายกินเนี่ย มูลของวัวควายเนี่ยอุจจาระของวัวควายเนี่ยเราไปใช้เป็นปุ๋ยได้ดี ต้นไม้ขึ้นได้ดีนะฮะผลผลิตออกมาดี ในขณะเดียวกันเนี่ย มูลของสุนัขนะครับสังเกตว่าเวลามันถ่ายตรงไหนเนี่ยตรงนั้นขนาดหญ้ายังไม่ขึ้นเลยเพราะว่ามันทำให้ดินเปรี้ยว ความเปรี้ยวเกิดจากอะไรครับเกิดจากความที่ดินมันเป็นกรดความเป็นกรดเกิดจากอะไรครับเพราะว่าอาหารของสุนัขส่วนใหญ่เนี่ยจะหนักไปทางเนื้อสัตว์ทำให้มีความเป็นกรดสูงเราจะยึดจะได้ยินว่าสุนัขอะถ้าใครเลี้ยงสุนัขหรือไปที่โรงพยาบาลจะได้ยินว่าสุนัขเป็นมะเร็งหรือเป็นอะไรเงี้ยตอนอายุมากๆสุนัขผมที่เคยเลี้ยงก็จะมีจะเป็นก้อนนะฮะ ประเด็นก็คือว่าการที่เราใช้น้ำมะนาวและบีบทั้งเปลือกเนี่ยมันทำให้น้ำมีความเป็นด่างนะครับช่วยลดความเสี่ยงเกี่ยวกับเรื่องมะเร็งหรืออย่างน้อยปรับสมดุลในร่างกายให้มีความเป็นด่างนะครับ ทีนี้ วิธีการดื่มผมแนะนำว่าตอนเช้าๆเวลาเราตื่นปุ๊บยังจะตื่นไปเข้าห้องน้ำก็ดีหรือว่าตื่นแบบยังไม่ได้ลุกเลยนะฮะตื่นช็อตแรกเนี่ย แนะนำให้ดื่มเนี่ยโดยเทคนิคการดื่มก็คือหลับตานะครับเอาจิตเพ่งไปที่ลูกกระเดือกหรือที่คอนะครับแล้วดื่มแล้วนับหนึ่งถึงสิบอึกใหญ่ๆนะครับเพราะเวลาเราดื่มปกติเราจะจิบเล็กๆแต่ว่าอันเนี้ยให้ดื่มอึกใหญ่ๆเติมน้ำที่เราพร่องไปทั้งคืนนะครับ การนับหนึ่งถึงสิบเนี่ยข้อดีคืออะไรครับหนึ่งแล้วแล้วก็การที่เราเพ่งเนี่ยข้อดีคืออะไรหนึ่ง พอเราเพ่งเนี่ยเราฝึกสมาธิตอนเช้าสำหรับบางคนที่ไม่มีโอกาสทำสมาธิอันนี้จะเป็นก้าวแรกที่เราได้ทำสมาธิตอนเช้า อย่างที่สองเนี่ยมันจะเป็นการฝึกร่างกายให้ดื่มน้ำอึกใหญ่ขึ้น เวลาผมดื่มอึกใหญ่ๆของผมเนี่ยผมก็เริ่มจากห้าขึ้นไปสิบขึ้นไปสิบห้าแต่จะรู้สึกว่าสิบห้าเนี่ยมันจะหนักไปเลยซอยเป็นสิบ สองครั้งครั้งแรกก็คือดื่มเพื่อเข้าห้องน้ำครั้งที่สองก็คือดื่มอีกตอนเวลาจะลุกจริงละเขาแต่นี้แต่งตัวทำอะไร ทีนี้พอแต่งตัวเสร็จก่อนที่จะลงไปทำงานดื่มอีกอึกหนึ่ง ขวดของผมจะใหญ่กว่านี้นะฮะ ของผมจะประมาณหนึ่งลิตรผมดื่มสิบอึกเนี่ยผมจะได้อยู่ประมาณ สองร้อยห้าสิบถึงสามร้อย ซีซี ผมดื่มสามครั้งเนี่ยก็เกือบหมดลิตรพอดีเท่ากับตอนเช้าเนี่ยผมเติมน้ำเข้าไปในร่างกายแล้วประมาณหนึ่งลิตร ข้อดีก็คือหนึ่งการดื่มน้ำเยอะเนี่ย คือของผมมีครอบครัวมีประวัติเกี่ยวกับเรื่องไตเรื่องอะไรด้วยนะฮะของผมก็เคยมีปัญหาเรื่องไตทีนึงตอนนั้นเว้นน้ำเพราะมีความเข้าใจผิด ตอนนี้ก็เลยดื่มน้ำเยอะพอดื่มน้ำเยอะเนี่ยมันก็ล้างของเสียไปในร่างกายนะฮะทำให้ผิวไม่เหี่ยวไม่ย่นง่ายนะครับทำให้เลือดลมอะไรอะไรดีลดความเสี่ยงเกี่ยวกับเรื่องโรคหัวใจเรื่องอะไรพวกนี้เพราะว่าของผมก็มีเป็นกรรมพันธุ์อยู่แล้วนะฮะยาก็ดื่มอยู่แต่ว่าเราก็เอาตัวนี้มาช่วยอีกที เสริมจากนั้นก็คือเรื่องกระเทียมนะครับแต่วันนี้เราจะมาโฟกัสเรื่องน้ำเพราะฉะนั้น สรุปวิธีการดื่มก็คือหนึ่งน้ำประมาณหนึ่งลิตรนะครับ หยดอุทัยทิพย์เข้าไปประมาณ สี่ห้า หยดนะครับ บีบมะนาวลงไปแล้วก็ทิ้งเปลือกด้วยนะฮะ เอาความดื่มน้ำนับ สิบ ครั้งนะครับ ฝึกสมาธิเพ่งไปที่คอนะครับ นับ สิบ อึก ได้ทั้งความเป็นด่างด้วย ได้ทั้งวิตามินซีด้วย ได้ทั้งอุทัยทิพย์ด้วย ได้ทั้งน้ำมาชดเชยที่เราเสียด้วย ได้ฝึกสมาธิด้วย ขอให้โชคดีครับ